สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีในบรรยากาศยามเย็นนะคะของที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะคะ ตอนเย็นๆแล้วนะคะ ทุกคนนั่นก็คือตอนนี้เห็นดวงจันทร์ขึ้นแล้วนะคะ นี่ก็ บรรยากาศในยามเย็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เกือบทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนฝนตกหนักนะคะ แล้วก็ตอนเย็นๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นหมอกนะคะ ปกคลุมภูเขาเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นภูเขาเลยด้วยซ้ำนะคะ ทุกคน และยิ่งอากาศตอนเช้าๆนะคะ จะเย็นมากๆนะคะ แล้วก็หมอกเต็มมากๆนะคะ ช่วงประมาณ6โมงเช้าเนี่ยก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย จะเห็นแต่หมอกนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นของหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศธรรมชาติวิวภูเขานะคะ ตอนเย็นก็นั่งหน้าบ้านเพลินๆไปค่ะ แต่ตอนเช้านี่แดดแรงมากๆนะคะนั่นเนี่ยค่ะ ก็เด็กๆเล่นกันหน้าบ้านนะคะ
มันอยู่เขตเธออะ
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ เกือบทุกวันนะคะทุกคน แล้วแต่นะคะ ถ้าวันไหนฝนตกนะคะ หลังฝนตกนะคะก็ แสงนะคะก็จะแบบว่าแดงจ้ากว่านี้นะคะ บางครั้งนะคะ ก็คือแต่ละวันเนี่ย ท้องฟ้านะคะจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ แสงก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางวันก็จะเป็นสีชมพูนะคะ บางวันก็สีแดงนะคะ แป๊ดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ยิ่งตอนเช้าๆนะคะ อากาศเย็นนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ กลางวันเนี่ยบางวันร้อนมากๆ แล้วก็กลางคืนนะคะดึกๆมานี่ก็คืออากาศเย็นมากนะคะ
เหยียบตั้งฟ้าเลย ไปแล้ว
ก็เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของต่างจังหวัดมาให้ดูกันนะคะว่าบรรยากาศที่นี่นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ยามเย็นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศยามเย็นโดยรวมนะคะ ก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆนะคะ นะคะ ท้องฟ้าในยามค่ำนะคะ นี่ก็เริ่มค่ำแล้วนะคะ เด็กๆก็ยังเล่นกันอยู่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อากาศเปลี่ยน เสียงก็เปลี่ยนไปอีกแล้วค่ะ แพ้อากาศนะคะ เปลี่ยนไปตามอากาศตลอดเวลาค่ะ
เดี๋ยวพี่อยู่เขตตัวเองอ่ะ อยู่เฮ้ย
ก็เป็นหลานนะคะที่เล่นกันอยู่หน้าบ้านนะคะ
มา ได้เป็น
เก็บบรรยากาศยามเย็นมาให้ดูกันค่ะ
มันอยู่เขตเธออ่ะ ไม่หรอ
ธรรมชาติที่หาจากไหนไม่ได้นะคะ
ไปอีก แล้วไปเก็บตัวเอง
ความสุขความร่มรื่นนะคะจาก บ้านเรานะคะ
เดี๋ยวดิ เก็บตัว ไปไหน เก็บต้นฟ้าเลย ไปแล้วมึงโอ๊ยเลย เอาไม่ดิโอ๊ย ไอ้สูงนะเตียงโอ๊ย